ข้าวหมากเป็นอาหารที่เกิดจากการหมักข้าวในวิถีแบบพื้นบ้านของไทย จัดเป็นอาหารหวานหรืออาหารว่าง ทำมาจากทั้งข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียว ข้าวหมากถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางปัญญาท้องถิ่น เนื่องจากข้าวหมากเกิดจากกระบวนการหมักข้าวที่อาศัยเชื้อยีสต์จากลูกแป้งที่มีส่วนประกอบของสมุนไพร เมื่อเชื้อเจริญบนข้าวจะเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลและแอลกอฮอล์ หากแต่คนในสมัยก่อนอาจจะยังไม่ทราบถึงผลประโยชน์ของยีสต์ที่มีอยู่ในลูกแป้ง รวมทั้งข้าวหมากว่าแท้จริงแล้วจุลินทรีย์ชนิดนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่ส่งผลดีต่อร่างกาย หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันดีอยู่ทั่วไปในชื่อโปรไบโอติก ซึ่งเชื้อยีสต์ในข้าวหมากมีคุณสมบัติเป็นโปรไบโอติกชนิดหนึ่งที่ก่อประโยชน์ต่อร่างกาย โดยทำการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกาย กระตุ้นการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ ภูมิคุ้มกันมะเร็ง ช่วยระบบทางเดินอาหารให้ทำงานเป็นปกติ และดูดซึมวิตามินดีขึ้น ส่งเสริมการผลิตเม็ดเลือดแดง ยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียก่อโรค และช่วยในการดูดซึมแคลเซียมให้ดีขึ้น รวมถึงมีผลในการรักษาแผลในลำไส้จากการอักเสบเรื้อรัง ในสมัยก่อนนั้นข้าวหมากนิยมรับประทานทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยที่ผู้ใหญ่จะทำให้เด็กกินข้าวหมากเพราะจะทำให้แข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดี ส่วนผู้สูงอายุก็นิยมรับประทานข้าวหมากเพราะช่วยให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วย
ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ 1. เพื่อให้นักศึกษาและบุคคลทั่วไปได้ศึกษาและทราบถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษของเราค่ะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ 2. เพื่อให้ทราบถึงวิธีการทำและประโยชน์จากการทานข้าวหมาก ซึ่งข้าวหมากไม่เป็นเพียงแต่ขนม แต่ยังสามารถนำมาเป็นหัวเชื้อทางการเกษตรได้ด้วยค่ะ 3. เพื่อให้ทราบและสามารถนำไปศึกษาพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งรายได้เสริมได้ค่ะ
ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการนะคะ 1. เชิงปริมาณ ผู้ซื้อข้าวหมักเหล้า 2. เชิงคุณภาพ ผู้ที่บรรลุนิติภาวะสามารถเข้าถึงในราคาที่ถูกลง และแอลกอฮอล์ช่วยป้องกันโรคหัวใจและลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ค่ะ
ช่วงระยะเวลาในการดำเนินงาน เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ 4 มิถุนายน 2565 ถึง 15 กรกฎาคม 2565
สถานที่ในการดำเนินโครงการนะคะ คือช่องทางการจำหน่ายหน้าร้านค่ะ ช่องทางสื่อออนไลน์ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของผู้ผลิตค่ะ
อันนี้เป็นแผนปฏิบัติงานของเรานะคะ
รายละเอียดในการใช้งบประมาณนะคะ งบประมาณในการลงทุนมี 1. วัตถุดิบ ข้าวเหนียวเขียวงู 45 บาท ใช้ไป 1,500 กรัมค่ะ แป้งข้าวหมาก 20 บาท 1.5 ลูก 2. อุปกรณ์นะคะ มีกะละมังสแตนเลส 50 บาท ถาดสแตนเลส 50 บาท กระชอนสแตนเลส 179 บาทค่ะ แล้วก็ชุดนึ่งข้าวเหนียว 149 บาท ถุงมือ 80 บาทค่ะ 3. เบ็ดเตล็ดนะคะ ก็จะมีตาโลโก้ ป้ายโฆษณา โปรโมชั่น 1,000 บาท งบประมาณในการลงทุนทั้งหมดรวมแล้ว 1,573 บาทค่ะ
รายละเอียดวิธีการในการดำเนินโครงการรวมถึงการประเมินโครงการนะคะ วิธีการดำเนินงานขั้นที่ 1 คือขั้นเตรียมการ 1. เลือกหัวข้อที่จะต้องการที่จะศึกษา 2. แบ่งงานกับสมาชิกในกลุ่ม 3. ทำงานตามที่ตนเองได้รับมอบหมาย 4. จัดเตรียมอุปกรณ์ในการขายสินค้า ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการ 1. จัดเตรียมวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ตรวจสอบความเรียบร้อย 2. เริ่มขายสินค้าและจัดประเมินผล 3. ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ 4. จัดกิจกรรมทางการตลาดเพื่อส่งเสริมการขาย ขั้นที่ 3 นะคะ คือขั้นประเมินผล 1. สรุปรายงานการปฏิบัติการ 2. สรุปผลการใช้งบประมาณ 3. สอบถามความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานนะคะ จากการดำเนินงานข้าวหมากในวันและเวลาที่ดำเนินงาน เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ นักศึกษาและบุคคลทั่วไปได้ศึกษาและทราบถึงความเป็นมาของข้าวหมาก รวมถึงประโยชน์ของข้าวหมากด้วยค่ะ ค่ะ และอุปสรรคของการดำเนินโครงการนะคะ ก็คือข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวที่เราจะเลือกใช้นั้นจะต้องเป็นข้าวเหนียวที่แข็ง เพื่อที่เวลานึ่งจะได้ไม่แฉะเกินไป และข้าวเหนียวที่นึ่งได้จะต้องสุกกำลังพอดี แล้วก็หลังจากที่เราคลุกเคล้าข้าวเหนียวพร้อมกับผงข้าวหมากแล้วนะคะ หรือช่วงเวลาที่เรากำลังจะห่อ เราต้องอย่าให้โดนน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้ข้าวเหนียวมีสีแดงรสเปรี้ยว และไม่สามารถนำมาเป็นข้าวหมากได้ค่ะทำให้สีสันไม่น่ารับประทาน และจะทำให้เสียรสชาติได้ค่ะ
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มีทั้งหมด 17 เป้าหมาย เป็นเป้าหมายที่ประชาคมโลกตกลงร่วมกันที่จะใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานด้านการพัฒนา ซึ่งโครงงานของเรามีความสอดคล้องกับเป้าหมายที่ 3 มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี มุ่งมั่นที่จะขจัดความหิวโหยและความอดอยากทุกรูปแบบ ให้แล้วเสร็จภายในปี 2573 เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและผู้ด้อยโอกาสจำนวนมาก ได้รับการเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ มีคุณค่าทางโภชนาการตลอดทั้งปี เป้าหมายนี้ยังเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเกษตรอย่างยั่งยืน การปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ และกำลังการผลิตของเกษตรกรรมขนาดเล็ก ที่ช่วยให้เข้าถึงแหล่งที่ดินทำกิน เทคโนโลยี และการตลาดอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ความร่วมมือระหว่างประเทศก็เป็นสิ่งสำคัญที่สร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เราจะสามารถยุติความอดอยากและความหิวโหยได้ภายในปี 2573 โดยดำเนินการร่วมกับเป้าหมายอื่น ๆ ที่กำหนดไว้